Ain't no motherfucker in this world could do it
สวัสดีครับ พบกับผมหงแดงอีกครั้งกับศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรอาทิตย์ที่ สอง เมษายน สดจากเวทีมวยราชดำเนินทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด นะ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที ประกบคู่โดยโปรโมเตอร์มหาชนชุนเกียรติเพชร ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมบทวิเคราะห์ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง นี่คือหนึ่งกำลังใจของคนทำงานแม้ว่าคู่เอกจะเปลี่ยน แต่คู่สองเพชรหนึ่งที่หงแดงให้ทีเด็ดไปขอบอกว่าฝรั่งอันตรายคนนี้มันดีมากๆ วันนี้มาฟังบทวิเคราะห์ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรอาทิตย์ที่ สอง เมษาอัปเดตล่าสุดเลยนะ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปที่คู่หนึ่งนะ คู่หนึ่งซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลเจอกับเพชรประภาพรสอเดชพันธ์ร้อยสี่ เก๋าเกมเด็กดองซุปเปอร์จิ๋ว ยี่สิบสาม จากอุบลนะขณะที่สดดาวรุ่ง ประกายเพชรนี่ สิบห้า จากกาญจนบุรี สามฟอร์มล่าสุดของเด็กดองนะซุปเปอร์จิ๋วชนะน็อกยกสองสตัง มวัฒนชัย ชนะน็อกยกสามนิติกรสมศักดิ์ก่อสร้างสุดท้ายแพ้น็อกยกสี่เพชรหนึ่งมวยไทยยิม สามฟอร์มล่าสุดของประภาพร แพ้เพชรหนึ่งเพชรมวยไทย ชนะชายสี่วอสุขสันต์ชนะศักดิ์สุริยาใต้เพชรบุรี มวยคู่นี้นะเป็นมวยเข่าในด้วยกันทั้งคู่ เก๋าเกมเด็กดอง ซุปเปอร์จิ๋วขณะที่สดแรงก็ต้องนี่เลยเพชรประภาพร นอกได้ในดีด้วยกันทั้งคู่แข้งขวาหนักแรง ในแกร่งทั่วแผ่น วันนี้หงแดงชอบไปที่ซุปเปอร์จิ๋วนะ มองว่าซุปเปอร์จิ๋วนี่เด็กดองเป็นเด็กมีของเข่าในนี่คีมล็อกขอบอกว่าทำได้ดีสุดๆศอกคม หลักเหลี่ยม ไอ คิว ดี วันนี้เบียดบทเบียดบทจะใช้ความเก๋าของตัวเองให้เป็นประโยชน์เบียดเฉือนชนะ เพชรประภาพรสอเดชพันธ์ มาที่คู่สองคู่สองเมฆลาสอสลาชีพเจอกับเสือเคียมกรุ่งธนเกียรติร้อยสิบเจ็ด เมฆลานี่สิบเจ็ดจากประคำบุรีรัมย์นะขณะที่เสือคิมยี่สิบเอ็ดจากหนองคาย เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ สามฟอร์มล่าสุดของเมฆลาชนะเจมส์ศักดิ์ทีเด็ดเก้าเก้า แพ้ มนัชชัยสอโชคมีชัย ชนะแมนสิทธิ์เจนิมขณะที่สามฟอร์มล่าสุดของเสือคิมแพ้อย่างเดียว แพ้ก้องภพวสุขสันต์มวยรอบแพ้นอกยกสี่ชโมกเพชรนายกเป็ดไทยบุรี แพ้นอกยกหนึ่งสิริโชคสพงษ์อมร จังหวะฝีมือก็ต้องเสือคิมแข้งขวาหนักแรงหัวจิตหัวใจใช้ได้ศอกคม อาวุธทุกอย่างดีหมดขณะที่เมฆลานี่เข้าในอาชีพนอกนี่แข้งขวาหนักในแกร่งทั่วแผ่นวันนี้หงแดงชอบไปที่เมฆลา มองว่าเมฆลานะฟอร์มสด สรีระรูปร่างดีวันนี้ได้เปรียบตัวใหญ่เดินเบียดเดินบทจะเฉือนชนะเสือคิมกอรุ่งธนเกียรติได้แบบสนุก เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดรู้ลึกรู้ก่อนใคร ถ้าไม่อยากพลาด รู้ไปกับแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดมวยหูฟังฟรี พร้อมทีเด็ด ส่งตรงจากขอบเวทีแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด
แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดถือว่าเป็นตัวช่วยที่ เอฟ ซี สามารถเข้าไปจิ้มมวยรักมวยชอบได้ ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ในแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดมีมวยหูเอกรามินทราคอยให้ข้อมูลอยู่ มาถึงรองคู่เอกรองคู่เอกเก้าล้านสิงห์มาวินเจอลูกช้างเพชรสมนึกร้อยยี่สิบห้า เก้าล้านหรือว่า อ่า หรือว่ายอดเพชรสอสปาร์คยิมเดิมนะ คนนี้ เป็นจอมดีเดือด ได้นักชกคู่เดือดแห่งปีช่องเจ็ดวันนั้นเจอเพชรสังวาน ยี่สิบจากสงขลานะขณะที่ลูกช้างยี่สิบจากร้อยเอ็ด สามฟอร์มล่าสุดเก้าล้านแพ้เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรสองไฟซ้อน ชนะเพชรพิจิตรเกียรติจำรูนสามฟอร์มล่าสุดของลูกช้างแพ้สิงห์สอโชคมีชัย แพ้เพชรสงวนเอราวัณสุดท้ายชนะพยัคฆ์อุบลตุลาหนึ่งเก้า เป็นมวยเข่าในด้วยกันทั้งคู่ เก้าล้านนี่ขวาแข้งขวาหนักแรงในแกร่งทั่วแผ่นขณะที่ ลูกช้างเนี่ยซ้าย แข้งซ้ายแรงในแกร่งทั่วแผ่น วันนี้วัดกันเรื่องของความแข็งแกร่ง หงแดงชอบไปที่ความแข็งแกร่งของ เพชรเก้าล้านนะมองว่าเพชรเก้าล้านเนี่ย ผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะ ผ่านลูกเจ็บปวดมาเยอะวันนี้เดินเบียดเดินชน วัดกันที่กำลังภายในมองว่ากำลังภายในของเพชรเก้าล้านดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะลูกช้าง มาถึงคู่เอกคู่เอกปานเพชรเล็กสอเจเล็กเมืองนนท์เจอเพชรลำพูนหมวดดับลำปางร้อยยี่สิบเจ็ด ปานเพชรหนุ่มสุโขทัยปีนี้ยี่สิบสามแล้วขณะที่เพชรลำพูนจอมเก๋าปีนี้ยี่สิบเจ็ดจากลำปาง สามฟอร์มล่าสุดของปานเพชรชนะนอกยกสองเพชรอวิมลศรีแพ้นอกยกสี่ปานเทพวีเคขาวใหญ่สุดท้ายชนะเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตร สามฟอร์มล่าสุดของเพชรลำพูนบวชดับลำปางชนะเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรชนะสุรชัยสอสมหมายสุดท้ายชนะนอกยกสามแรมบองสอเถรพัฒน์ วันลุมพินี ฝีมือครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่นะปานเพชรนี่มวยขวาแข้งขวาหนักแรงหมัดขวาคม รูปร่างดีในแข็งแกร่งขณะที่เพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์หมัดซ้ายหนักแรงไฟเตอร์บูดูดันเตะขาต่อยหมัดหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีที่สำคัญเก๋าเกมสุดๆวันนี้หงแดงชอบไปที่ลูกหนักลูกเก๋าของเพชรลำพูนวันนี้เบียดบทเบียดบท จะอาศัยลูกหนักลูกเก๋าเดินเบียดเดินชนเฉือนเพชรปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ ได้แบบสนุก นี่คือสี่คู่ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรอาทิตย์ที่สองเมษายน ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด สิบแปดนาฬิกาสิบห้า ถึง ยี่สิบนาฬิกาสิบห้า ประกบคู่โดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชร ถ้าไปดูที่เวทีมวยราชดำเนินไม่ได้ก็เปิด เจ เค เอ็น สิบแปด ดู สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไป มาถึงมวยรักมวยชอบ ชอบที่หนึ่งชี้ชัดไปที่เพชร ลำพูนหมวดดับลำปางวันนี้เก๋ากว่าหนักแรงกว่าทุกลูกเดินเบียดเดินชนจะเบียดเฉือนชนะปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นี่คือชอบที่หนึ่ง ชอบที่สองชอบไปที่เพชรเก้าล้าน สิงห์มาวิน วันนี้ดูว่าแกร่งกว่าเบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือน เบียดเฉือนลูกช้างเพชรสมนึก นี่คือชอบที่สอง ส่วนชอบที่สามชี้ชัดไปที่เมขลาสอสละชีพวันนี้สรีระรูปร่างดีกว่า ในเบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะเสือคิมกอรุ่งธนเกียรติ ส่วนชอบสุดท้าย มองว่าเบียดนะเด็กดอง ซุปเปอร์จิ๋วยี่สิบสามขณะที่เพชรประภาพรสิบห้าวันนี้หงแดงชอบไปที่เด็กดอง มองว่าคีมล็อกเข่าวงในเนี่ย การแก้กันกัน กระดูกมวยดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนเพชรประภาพรนี่คือชอบที่สี่ เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาหงแดงโดยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วันนี้หมดเวลา ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ